แพรว แพรววณิช มิสซูปราเนชั่นแนลไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดเวทีระดับโลกอย่างเวที ซูปร้าเนชันแนล สองพันยี่สิบสอง ณ เมืองคราคูฟ ประเทศโปแลนด์ค่ะ โดยมีโยโย่ ธนฤปกรณ์นะคะ มิสซูปร้าเนชั่นแนลไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง พร้อมด้วยครอบครัว รวมไปถึงแฟนคลับนะคะ มาร่วมส่งแล้วก็ให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินั่นเองค่ะงานนี้นะคะสาวแพรวเนี่ยบอกว่าพร้อมเต็มที่เลยเพื่อที่จะพิชิตมงมาให้ได้ รอบนี้เนี่ยแพ็คกระเป๋าใบใหญ่ไปถึง สี่ ใบ ลุ้นชุดประจำชาติ อยากให้คนไทยได้เห็นอ้อนแฟนนางงามให้ช่วยส่งกำลังใจเชียร์กันเยอะๆนะคะ
เตรียมใจเลยค่ะก็ ไม่มีอะไรต้องต้องกังวลแล้วตอนนี้ก็เรียกว่าพร้อมมากๆ แล้วก็ตอนนี้เตรียมแค่ว่าที่นู่นจะเจออะไรบ้าง แล้วเราก็จะไป enjoy กับมันให้มันได้มากที่สุดค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ มันเป็น moment ที่เราเองก็รอคอยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มันตื้นตันใจค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มารอส่งกันวันนี้ ก็มีคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มีญาติญาติที่ดูแลเลี้ยงดูกันมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะก็วันนี้ทุกคนก็ถือว่ามาอยู่ใน moment ที่เป็น moment ที่จะไม่มีวันลืมเลยของแพรวอีกหนึ่ง moment นะคะกระเป๋าสี่ใบแบบแน่นๆเลยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่ง carry on ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเอาไปได้แค่นี้ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยทีมเขาก็จะตามไปอีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หลังจากนี้ก็เดี๋ยวเขาจะมีการเอาไปสับเปลี่ยนกัน พร้อมค่ะ พร้อมมากๆ เหลือแค่สวมขึ้นใส่ในตัวแล้วก็ขึ้นเวทีเท่านั้นเอง ไม่มีค่ะ
ก็คือพร้อมเต็มที่
ใช่ค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้แพรวฝากอ่าให้คนไทยให้กำลังใจแพรวนิดนึง
ก็ สิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ จะเป็นรอบตัดสินของ Miss Supranational นะคะ ที่ประเทศโปแลนด์ค่ะ สามารถติดตามชมได้นะคะ ทาง YouTube เนาะแล้วก็แฟนเพจของทางกองประกวด แล้วก็แฟนเพจของทางกองประกวดในไทยด้วย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับแพรวตัวแทนสาวไทยคนนี้ด้วยนะคะ
แค่นั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีอีกหนึ่งกำลังใจจากทีม ที พี เอ็น นำโดยแม่ปุ้ยปิยพรค่ะ แล้วก็ทีมงานถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปส่งด้วยตัวเองนะคะ แต่ก็ฝากมาเป็นคลิปให้กำลังใจสาวแพรวพิชิตมงเวทีโลกนี้มาให้ได้จ้า
น้องแพรวคะนี่คือ พวกเราจากบ้าน ที พี เอ็น นะคะ วันนี้พวกเรามาอวยพรน้องแพรวให้เดินทางไปทำสิ่งที่ฝันไว้ แล้วก็ขอให้ได้นำชื่อเสียงกลับมาสู่ประเทศไทยของเรานะคะ วันนี้พวกเราไปส่งน้องแพรวไม่ได้ เพราะติดประชุมสำคัญจริงๆ แต่ทุกคนเนี่ยส่งใจไปเต็มร้อยนะคะ ให้แพรว แพรววณิชเรืองทองคนนี้ คว้าชัยชนะและความสำเร็จกลับมาจำไว้นะทุกสิ่งทุกอย่าง แพรวเดินทางมาเกินครึ่งแล้ว เหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น สู้ๆนะคะ แพรวสู้
พี่แพรวสู้ๆนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ